สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมามอบมาลัยให้อีหลานะครับคำคำเป็นมาลัยวันเกิดนะครับ เป็นมาลัยแยกของ พ่อท็อปบางเสาธงนะครับ คลิปนี้ก็จะมอบมาลัยให้พ่อท็อปและไอ ให้น้องอุ๋งอิงนะครับ และก็ สีมีมาลัยพิเศษนะครับ ที่พ่อท็อปมอบให้กับย่าเพลงเซอร์ไพรส์นะครับ ที่คุณย่าเพลงมาสอนน้องอุ๋งอิงเรื่อยๆนะครับ อ่ามาอิง รับมาลัย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยว อวยพรให้พ่อด้วยนะ อ่ะ
ขอให้พ่อ
พ่อท็อปบางเสาธง
ขอให้พ่อทอบบางเสาธง
อ่าอวยพรให้พ่อท็อปหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้า ขอบพระคุณค่ะ
เอ้ยคอยบอกคอย <laughs> คุณนะ
หมอ ลำจังน้อง
<laughs> อ่ะ แล้วก็มีมาลัยพิเศษนะครับ จากพ่อท็อปบางเสาธง มอบให้ย่าเพลง
พี่ป้าดพอต้องพี่
เปิ้ <laughs> ย่าเพลงงงแล้ว
ป้าดย่าเพลงงงก็เซอร์ไพรส์ย่าเพลงเลยนี่
<laughs> เซอร์ไพรส์ย่าเพลงแล้วครับนี่คือ
อ่า
มาลัยจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ
อ๋อพ่อท็อปบางเสาธงค่ะกราบขอบคุณพ่อท็อปบางเสาธงนะคะ
นี
ค่ะ
อ่า เป็นมาลัย เซอร์ไพรส์นะครับ มาลัยพิเศษจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ เห็น
มาอีก
เห็นคลิป ย่าเพลงมาสอนน้องร้องสอนน้องล่ำนะครับ หรือว่าได้ยินเห็นผ่านๆจังซี่ก็
แป๊บนึง
อ่า แล้วก็จะมีมาลัยให้แบบนี้ละพี่น้องพ่อท็อปคือ สนับสนุนทีมงานหลังบ้านแล้วก็สนับสนุนน้องอุ๋งอิงอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับพ่อท็อปบางเสาธง นี่กะเวลาพักครับหลังจากที่ อ่ะ บริหารปอดบริหารเสียงกันไปได้สักคราว กะพักนะครับ กินน้ำกินข้าวแล้วก็นั่งเล่นพักผ่อนกันไปนะครับ ฟังเพลงเบาๆ เคล้าอารมณ์กันไปนะครับ
ต้องพ่ออาชิตะโปรดิวจัดให้
อ่าพ่ออาชิตะนะครับ วันนี้เป็น เจดี
คนควบคุมเป็นคนคอมเมนต์
พ่ออาชิตะเป็นเจดีครับวันนี้
เจดี ไม่ใช่ดีเจ
อ่า
เป็นเจดี
เพราะว่าพี่ชายเพิ่นไปสอนธรรมะแล้วตอนนี้ <laughs> พี่ชายพ่ออาชิตาเพิ่นไปสอนธรรมะแล้วนะครับ
อ๋อ
พ่ออาชิตาก็เลยมา
เป็นแทน
เป็นเจดีแทน
มันบ่คือหน่วยอันนั้นเนาะ หน่วยแบบ
ตา
มันหน่วยแบบม้วนๆน่ะของมันแสบ
หน่วยนี่มันมันมันคือเป็นลักษณะนี้
ฝาด นั่นตี
มันเป็นลักษณะนี้มันมันเป็นคนละพันธุ์หรือว่ามันเป็นตามอายุของมัน
คนละพันหรือเปล่า ใช่ ยายบานเป็นพัน
อุ้ย
น้ำไข่
ไม่รู้ เอาไว้ใช่ตูหลู
เขาหน้าปังมั้ง
พอได้ยินเพลงนี้ไอ้คิดถึงนะตอนนะ
ตอนหน้าปัง
ตอนอยู่วัดอะงานวัด
เต้นงานวัด
ประมาณสองขนาด
เต้นเต้นสอดปลาซิว
วันที่สิบสามจะให้มาช่วยทำกับข้าวไหม
ไม่สิบสามเขาไปนู่นเลยไง
เรียกเพลงของลุง
เอาอันนั้นบ่ฮู้ต้องรอเขากับเขาสิเรียกร้องเองดอก
เขาเรียกร้องเองเหรอบ่เฮานั่นแหละมาช่วยมีอะไรทำบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย เขายังบ่ฮู้เรื่องเลย
ใช่ยินลูก
มื้ออื่นไปตรวจสุขภาพเลยนี่
ไม่ตรวจยายบ่ตรวจยายตรวจแล้ว
อยู่อนามัย
ไปอุลตราซาวด์
เอาเขาให้ไปตรวจอีกเหรอ
เอาบะต้นไปเอาเอาตาซาวเหรอ
ใช่ เราไปตรวจแล้ว
ครับ
ไม่ดีเท่าไหร่เด้อ ถ้าปกติก็อยู่ซะ
ตรวจคือปีกายบ่
ใช่
แม่นบ่
ตรวจมะเร็ง
บ่ไปตรวจจัก
ไปเอ็ก
ไอ้อย่างสองอย่าง
เอ็กทุกอย่างบ่อ๋อแบบเก่า
เอ็กซเรย์ไม่ธรรมดานะทำให้ชีวิตเราสั้นลงหลาย
แบบแบบเฮา
แม่นบ่
ปีอยู่นะ
ก็ตรวจมะเร็งวะ
คือถ้าไม่มีอาการ
มะเร็งด้วยนะ
เพราะว่าเพราะว่าปกติคือ
ผิดปกติก็อยู่ไป
ต
ผม
รวจมะเร็งทุก
ถ้าเกิดจะตรวจอะแนะนำว่าตรวจสุขภาพ
ที่ไหนมั่ง ที่ตัวเหรอ
ทั้งหมดดีกว่า
ไม่ที่ตัวไง
ปกติน่ะตรวจอยู่โรงงานตลอดไงทุกปี
อ๋อ
แต่ว่ามันลาออกมาแล้วมันบ่เคยมันบ่ได้ตรวจจักเทื่อก็เลย
ไม่ว่าตรวจมะเร็ง
เอ็กซเรย์มัน
อ่ะ
ตรวจมะเร็งก็ตรวจ
ทำให้เราอายุสั้นลง
นม
เขามีโอกาสตรวจมาตรวจให้เราเราก็จัดไปครับ มื้ออื่นนะครับ
เฮ้ยบอยยายอันนั้น ยายสวยนี่ก็มาป่ออยู่บ้านเฮาได้ที่ว่าเป็นมะเร็งอ่ะ
เออเรียกสวยแล้วเป็นยังไง
ยาย ก็ตอนนี้ก็คีโมอยู่ คีโมจนหัวรันตลอดว่า
อ้าว
คีโมซาวไป
ผมร่วงแล้วบ่
ก็ผมร่วงก็ดีดีอยู่เด้
ถ้าผม ถ้าผมร่วงมันดีถ้าผมไม่ร่วงไม่ดีนะ
เออ
เออแต่ผมมันร่วงไม่ดี
มันก็ยามันแรงไง พญายนวลกับตะมะเร็งคือกัน พญายนวลกับมะเร็ง
พ่อใหญ่นวลอ้ายพ่อใหญ่โดไอ้พ่อใหญ่ดวน
กับ แม่น
ผมแล้วร่วงแล้ว ก็ต้องร่วงหรอก
เอ้า ยังบ่ไปอยู่ ยังบ่ไปอยู่พ่อใหญ่พุงโล ป๊าดจั่งใดมาจอดรถจอดไอ้จอดรถแบบนี้นี่เขาเอิ้นว่าแอบถ่ายบ่นี่ จอดรถแล้วก็ นั่งอยู่ในรถถ่ายอยู่ในรถบ่ออกมานะแบบนี้เขาเอิ้นแอบถ่ายเดะนี่ พ่อใหญ่พุงโลครับ ได้ยินเสียงแว่วๆ อ๋อนี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว เพิ่นออกมาแล้ว พ่อใหญ่พุงโล บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้องเดี๋ยว กะ มาลัย จากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ ส่วนมาลัยที่บ่าวโทนตอนนี้ทะลุครึ่งแสนแล้วนะครับพี่น้องก็ ขอบคุณในความฮักความแพงเนาะที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาลัยทิพย์วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ยินดีที่จะร่วม มาลัยทิพย์นะครับเป็นมาลัยที่บ่าวโทนได้ มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งประจำนะครับโดยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นกะ คือทุกบาททุกสตางค์นะครับจะถึงมือน้องอิงแน่นอนเนื่องจากว่า พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ส่งโอนเงินมาปุ๊บนะครับบ่าวโทนก็จะเก็บ ข้อมูลลงบันทึกเขียนชื่อไว้ทันทีนะครับพร้อมยอดเงินส่วนผู้ใดที่บ่เห็นในประกาศรายชื่อนะครับ ก็ให้ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่าบ่าวโทนจะเก็บข้อมูลลงคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับเพื่อความสบายใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ขอบคุณในความฮักความแพงครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นะครับ พร้อมทั้งสนับสนุนทีมงานหลังบ้าน แล้วก็สนับสนุนน้องๆสัตว์เลี้ยงน้องอุ๋งอิ๋งทุกตัวนะครับ บ่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่ส่งมาให้เรื่อยๆนะครับ ค่าอาหารก็จะมี แม่ ไอ เอฟ ซี นะครับที่คอยสนับสนุนมาเรื่อยๆนะครับ กะ บ่พอกับบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเฮากะได้ใส่เงินส่วนตัวของ บ่าวโทนนี่แหละที่มีรายได้จากการถ่าย YouTube นะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขามาสนับสนุน ดูคลิปวิดีโอคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นะครับมันก็มีรายได้ก็ได้นำมา ใส่จ่าย ค่าอาหารน้องๆนะครับ ทุกตัวคือเลือกที่เป็นอาหารที่ดีนะครับเลือกอาหารที่ดี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่ามันเค็มมี ผลต่อไตของน้องบ่าวโทนกับเปลี่ยนนะครับถ้าคอมเมนต์เข้ามาแนะนำในทางที่ดีก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ถือว่าน้องทุกตัวสุขภาพดีนะครับอยู่ที่กระต่ายนี่ล่ะพี่น้องทองขาวที่เฮาบ่ฮู้สิเลี้ยงเพิ่นจั่งใด เพราะว่าพื้นที่เฮามันบ่อำนวยในการเลี้ยงกระต่ายนะครับแล้วก็บ่เคยเลี้ยงนำ ก็ยังงมผิดงมถูกอยู่นะครับ การรักษาให้อาหารไปเรื่อยๆแต่ว่าอาหารของเพิ่นคือมีคุณภาพทุกอย่างนะครับสำหรับน้องทองขาวนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ